สวัสดี นักโทษทุกท่าน ผมมีนามว่าเอส เป็นผู้คุมที่เรือนจำแห่งนี้ ผมอยากรู้ถึงความผิดของพวกเธอ ว่านั่นเป็นสิ่งที่ยกโทษให้ได้ หรือว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะยกโทษให้ นั่นก็เป็นหน้าที่ของผมล่ะนะ ผม เอส เป็นผู้คุมที่เรือนจำ MILGRAM แห่งนี้ นั่นก็คือทั้งหมดที่ผมจำได้แล้วนะ
อะ ผมซากุไรฮารุกะครับ อายุ 17 ปี คิดว่านะ เออที่จริงผมก็ไม่สนอายุตัวเองสักเท่าไหร่ โทษทีนะครับ คุณผู้คุม อย่าเข้าใกล้ผมจะดีกว่านะ ดูเหมือนว่าผมจะทำให้คนรอบข้างมีแต่ความอับโชคนะครับ <laughs> แกก็บอกมาเลยสิวะ มันต้องทำยังไงดี บอกมาสิ ที่แม้แต่คนโง่อย่างผมก็เข้าใจนะ
ฉันชื่อคาสกิยูโนะเออเรียกยูโนะเฉยๆก็ได้ อายุ 18 เป็นนักเรียนม.ปลาย อะไรอีกดีล่ะ ชอบกินของเผ็ดๆด้วยละมั้งนะ คุณผู้คุมเป็นคนเลือกว่าอันไหนดีไม่ดีอย่างนั้นหรอคะ ไม่ไหวหรอก สุดท้ายก็เลือกจากชอบและไม่ชอบอยู่ดีนั่นแหละ น่ารำคาญ
คาจิยามะฟูตะ 20 ปี เป็นนักศึกษา อะไรกันล่ะนั่น ตามมารยาทมันก็ต้องเป็นตาแกแนะนำตัวไม่ใช่เหรอวะ แบบนี้ใครมันจะไปรับได้เหรอวะละเมิดสิทธิกันเห็นเห็น กูจะเอาเรื่องมึงแน่ ทำไมล่ะ ไม่ใช่แค่ฉันสิ ทุกคนก็ดูสนุกด้วยไม่ใช่หรือไง ทำไมถึงไม่แค่ฉัน ถึงไม่แค่กูที่โดนอยู่คนเดียวกันเล่า
ฉันชื่อคุซุโนกิมู อายุ 16 ปี เป็นนักเรียนม.ปลาย คือว่า อย่าทำให้ฉันกลัว หรือทำให้ฉันต้องเจ็บปวดเลยนะ สิ่งที่ฉันทำเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ไม่มีใครเข้าใจหรอก ฉันต้องเจ็บปวดมากขนาดไหน ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำ มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเธอนั่นแหละ ที่ทำ เรื่องโหดร้ายกับฉันเอาไว้
คิริซากิ ชิโดอายุ 29 ปี แล้วมีอะไรจะถามอีกหรือเปล่าครับ จุดประสงค์ของคุณคืออะไรผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องทำท่าเบื่อหน่ายแบบนั้นก็ได้นะ รีบๆฆ่าผมแล้วเรื่องจะได้จบแค่นั้นเองครับ <laughs> ยังไม่ตาย เธอยังไม่ตาย ในที่สุดตอนนี้ก็เข้าใจสักที คุณค่าของสิ่งที่ฉันได้ขโมยมานะ
ดีจ้า ชินะ มาฮิรุ อายุ 22 ค่ะ ยังไงจากนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ก็แอบเสียใจที่ไม่ได้กลับบ้านอยู่หรอก แต่ก็เอาเถอะ ถึงกลับไปก็ ไม่มีอะไรอยู่ดี <laughs> แล้วก็อีกอย่างคุยกับผู้คุมก็สนุกดีเหมือนกันนะ นี่แหละ ความรัก นี่แหละ ความรัก
มุกุฮาระ คาซุอิ อายุ 39 ปี ถ้าเป็นเธอแล้ว ฉันคงกลายเป็นตาเกะไปแล้วใช่ไหมล่ะ ฮ่า พูดเองก็เจ็บเอง ไอ้การจับคน10 คนมาขังนี่ เธอคงทำเองคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะ มีองค์กรอะไรอยู่เบื้องหลังแน่เลย คนพวกนั้นมีจุดประสงค์อะไรกันนี่ แค่คิดก็หน้าบูดแล้วล่ะนะ ฝันลมๆแล้งๆ ไร้สาระสิ้นดี
โมโมเสะอามาเนะอายุ 12 ปีค่ะ เป็นนักเรียนชั้นป.6 ค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ความผิดของหนูเหรอ ถึงจะพูดแบบนั้นเถอะค่ะ ตอนนี้สิ่งที่ผู้คุมทำอยู่นี่ มันก็ไม่เรียกว่าความผิดหรอกเหรอคะ ว้าเอาเถอะหนูก็ไม่ได้จะดูถูกผู้คุมสักหน่อยเลยนะ หนูเชื่อว่ามีบางสิ่งที่สำคัญกว่ากฎหมายอยู่แล้ว ขอโทษค่ะ ขอโทษที่หนูทำผิดก่อนนะคะ
คือว่า คายโนะ มิโคโตะ อายุ 23 ปี อะ จะว่าไปคุณน่ะ ไม่คิดว่าที่ทำอยู่นี่มันผิดเหรอ หยุดก่อนที่ตำรวจจะมาดีกว่านะ ไม่อะนึกไม่ออกจริงๆแฮะ ผมไปทำอะไรผิดมาล่ะเนี่ย ผู้คุมคงรู้ไหม ชีวิตของผม มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้สิ
ยูซุริฮะ โคโตโกะ อายุ 20 ปี เรื่องอื่นที่นอกจากตอนนี้ไม่อยากจะพูดถึงนักหรอก ตราบใดที่ฉันยังไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่น่ะ คุณเป็นผู้คุม งั้นก็ต้องรู้เรื่องของเราเยอะเลยอะดิ นี่ มาร่วมมือกันไหมล่ะ ฉันว่าเราสองคนก็น่าจะมีเป้าหมายเดียวกันนะ รู้สึกดีเป็นบ้า